กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองนะคะ ที่คัดสรรมานำเสนอวันนี้นะคะ สายลุยค่ะจัดไปใช้เป็นเพื่อนคู่ใจเดินทางได้ไม่ผิดหวังค่ะทุกท่าน เก็บงานมาบ้างแล้วนะคะ สิ่งที่ทำไปก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนโช้คทั้ง 4 ต้น เปลี่ยนคลัตช์แอร์ โอริง ไดเออร์นะคะ รถกระบะมือ2 Isuzu D-Max 4 ประตูเครื่อง 3,000 cc 4WD Auto นะคะ รถยนต์ปี 05 ค่ะ เอกสารมีครบนะคะ ภาษีพรบไม่ขาดค่ะ ราคาอยู่ที่ 155,000 บาทค่ะ ต่อรองกันได้นิดหน่อยนะคะ เบาะหนังค่ะ ภายในกว้างๆนะคะ ขับดีค่ะ อัตราการเร่งดีขับขี่ได้สบาย เกียร์ขับ 4 ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ 155,000 บาท ราคาเงินสดค่ะ สนใจนัดดูรถได้ที่บางใหญ่จังหวัดนนทบุรี เน้นโทรนะคะ โทรเพื่อติดต่อสอบถามเพื่อนัดหมายล่วงหน้าเพื่อคุยเจรจากับผู้ขายโดยตรงนะคะ ในวันนี้ข้อมูลต่างๆ เราก็ใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ